สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับเราจะขอพาทุกท่านนะครับ มาชมก้อนเห็ดนะครับ ที่เราเก็บดอกหมดไปแล้วนะครับแล้วก็ล้างหน้าเห็ดแล้วนะครับ แล้วก็หยุดน้ำไปแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเก็บเห็ดหมดแล้วนะครับ แล้วก็ล้างหน้าเห็ดนะครับเห็ดเขาก็จะเริ่มออกมาอีกแล้วนะครับหลังจากที่เราหยุดน้ำไปหนึ่งวันนะครับเนี่ยหน้าเขาขาวเลยนะครับคือเขาจะสร้างจะสร้างดอกแล้วนะครับ หลังจากนั้นมา สามสี่ วันนะครับ ในทุกๆครั้งนะครับที่เราเก็บดอกหมดนะครับ เราจะทำการหยุดน้ำทำความสะอาดล้างหน้าเห็ดนะครับ เพื่อปรับให้เห็ดนั้นออก พร้อมๆกันนะครับ จะถามว่าเราไม่หยุดน้ำเราไม่ปรับสภาพอย่างนี้ได้ไม่ได้ครับ แต่เห็ดเขาก็จะออกไปตามตามภาษาเรื่อยเปื่อยนะครับ อันนี้หลังจากที่เราเก็บดอกเห็ดไปหมดแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการ ล้างหน้าเห็ดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดโรงเรือนนะครับแล้วก็หยุดน้ำหนึ่งวันนะครับ หลังจากนั้นมาเห็ดเขาก็จะสร้างหน้าเห็ดใหม่นะครับ หน้าที่เป็นสีขาวๆเลยนะครับ สปอร์เขาจะสร้าง สร้างดอกเห็ดนะครับ เส้นใยเขาจะสร้างหน้าเห็ดขาวๆนี่แหละครับ เพื่อทำให้เกิดดอกนะครับ มี เอฟ ซี ถามมานะครับว่าเห็ดนี้เก็บได้ทุกวันไหม เออเห็ดนี้เก็บได้ทุกวันนะครับเห็ดก้อนหนึ่งนะครับ เจ็ดวันเขาจะออกหนึ่งครั้งนะครับแต่ถ้าเรามีในฟาร์มเยอะๆมีสักเป็นหมื่นสองหมื่นก้อนอย่างเงี้ยครับเราก็จะเก็บได้ทุกวันนะครับ แต่ก้อนเห็ดเนี่ย หนึ่งก้อนเขาจะออก หนึ่งครั้งตอนต่อเจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันก็จะออกหนึ่งครั้งนะครับ แต่ถ้าเรามีในฟาร์มเยอะ ก็จะมีเก็บส่งให้ลูกค้าทุกวันนะครับ ที่ฟาร์มกัสมานี่มีเกือบสองหมื่นก้อนนะครับ มันก็เลยมีเก็บทุกวันนะครับเห็ดเขาจะสลับกันออกนะครับถ้าเราไม่ปรับ ไม่ปรับสภาพเขาไม่ปรับเปลี่ยนเขานะครับ มี เอฟ ซี ถามมานะครับ ว่าหน้าหนึ่งนี้เห็ดนี้จะเก็บได้กี่วันครับหลังจากที่เขาออกดอกแล้วนะครับจะเก็บอยู่ประมาณ สามสี่ วันนะครับ มันขึ้นอยู่กับการปรับสภาพอากาศภายในโรงเรือนนะครับ ว่าเราปรับสภาพได้ดีแค่ไหนนะครับ ถ้าปรับสภาพดีนะครับเห็ดนี้เขาก็จะออกมาพร้อมกันทีเดียวหมดเลยนะครับ ก็จะเก็บแค่วันสองวันก็จะหมดนะครับ แต่บางครั้งก็อาจจะถึงห้าวันหกวันถึงเจ็ดวันนะครับ พอดีชนรอบนึงนะครับชนรอบนึงที่เขาจะต้องออกดอกอีกนะครับ เห็ดหนึ่งก้อนนะครับ จะออกหนึ่งครั้งต่อเจ็ดวันนะครับ นี่เป็นก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ หลังจากที่เราหยุดน้ำเข้ามาแล้วนะครับอันนี้เขาเริ่ม พัฒนาการในการสร้างดอกนะครับเส้นใยเริ่มสร้างหน้าสีขาวแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนครับ ไม่เจ็บไม่จนโชคดีร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านนะครับ ถ้าทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ รบกวนทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ